สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าเชลซีกำลังอยู่ในช่วงที่ถูกควบคุมกิจการโดยรัฐบาลอังกฤษ หลังจากเจ้าของสโมสรอย่างโรมันอับราโมวิชถูกรัฐบาลเมืองผู้ดีคว่ำบาตรจากกรณีรัสเซียและยูเครนซึ่งสิงห์บลูได้รับผลกระทบมากมาย หนึ่งในนั้นคือไม่สามารถหารายได้เพิ่มจากทุกทาง รวมไปถึงการขายตั๋วเข้าชมเกม แต่ว่าล่าสุด สมาคมฟุตบอลอังกฤษ หรือ เอฟ เอ เตรียมเข้าหารือกับรัฐบาลอังกฤษ เพื่อออกใบอนุญาตให้แฟนบอลสามารถซื้อตั๋วเข้าไปชมทีมรัก ในเกมรอบรองชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพ ที่เชลซีจะพบกับคริสตัลพาเลซที่สนามเวมบลีย์ในเดือนหน้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีลุ้นแชมป์สามรายการในฤดูกาลนี้ประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และ เอฟ เอ คัพ โดยล่าสุดเควินเดอบรอยน์จอมทัพของแมนซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมของเขาต้องการคว้าทริปเปิลแชมป์ในรายการที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเดอบรอยน์และเรือใบสีฟ้าต้องการขวางทางไม่ให้ลิเวอร์พูลคว้าสี่ถ้วย แต่จะเป็นเรือใบสีฟ้าที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้บูกาโยซาก้าเหลือสัญญาค้าแข่งกับอาร์เซนอลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยปืนใหญ่เตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา พร้อมรับค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมถึง สี่ เท่า ซึ่งปัจจุบันซาก้ารับค่าเหนื่อยจากอาร์เซนอลอยู่ที่ สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ที่รับค่าจ้างน้อยที่สุด โดยล่าสุดอาร์เซนอลได้มีการเจรจากับตัวแทนของซาก้าเพื่อมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะโดยคาดว่าตัวนักเตะจะได้รับค่าเหนื่อยใหม่อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือมากกว่าเดิมถึง สี่ เท่า จากการรายงานของ The Atlantic สปอร์ตสื่อสเปนรายงานว่า ราฟินญา นักเตะคนสำคัญของลีดยูไนเต็ดตกลงรับข้อเสนอของบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย โดยเขาจะรับทรัพย์มากกว่าที่รับกับยุงทองเกือบเท่าตัวภายใต้สัญญา ห้า ปีด้วยเหตุนี้ลีดจึงไม่มีทางเลือก นอกจากจะต้องตกลงค่าตัวนักเตะกับบาร์เซโลนาให้ได้ เนื่องจากราฟินญาแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ขอต่อสัญญาและต้องการย้ายสังกัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจ เมลิ เดมิราว กองหลังของยูเวนตุสที่ปล่อยให้อตาลันตายืมไปใช้งาน โดยสาเหตุที่ปีศาจแดงสนใจเดมิราว เป็นเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กที่มีอยู่อย่างฟิลโจน เอริกบายี่ หรืออักเซลตวนเซเบ้ น่าจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน แต่งานนี้ไม่ง่าย เพราะทีมอย่างเรอัลมาดริดก็อยากได้เดมิราวเช่นกัน และถึงแม้ว่าอตาลันตาจะมีโควต้าได้สิทธิ์ซื้อตัวนักเตะก่อนทีมอื่น แต่ถ้าหากแมนยูและเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอมาจริงๆ ก็ไม่แน่ว่าเดมิราวอาจจะอยากลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ นอกลีกอิตาลีดูบ้าง ดีวอกโอลิกี้กองหน้าตัวสำรองของลิเวอร์พูลใกล้จะได้ย้ายทีมสมใจอยาก หลังจากที่มีรายงานว่า เอซีมิลานกำลังเดินหน้าคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาอย่างเต็มที่ในเวลานี้ โดยล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า เอซีมิลานกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อดึงโอลิกี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แบบไม่มีค่าตัวให้ได้ โดยได้มีการเปิดเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะและต้องการบรรลุข้อตกลงให้เร็วที่สุด ในขณะที่บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลก็ยอมรับว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนต่อสัญญากับนักเตะและมีโอกาสสูงมากที่นักเตะจะย้ายทีมหลังจบซีซั่นนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ